มหาบทกวีภูมิใจเสนอมหากาพย์วูมเนื้อหานี้มีการเปิดเผยและก็ต้องขออภัยสำหรับคำที่สุภาพเกินไปนะครับ สาวน้อยรีเบคก้านางเอกของเรื่องครับ คือเธอเนี่ยเพิ่งเข้ามาอยู่ที่นี่กับปู่ของเธอฮะ และบ้านของปู่เนี่ยโคตรแสนจะน่าอยู่ครับ รอบๆแม่งมีแต่ทะเล จนความโชคดีของเธอเนี่ยก็ได้พบเจอกับเด็กชายหน้าตาดีคนหนึ่งฮะ รุ่นราวคราวเดียวกันครับ นามว่าทอม เขาก็ได้เข้ามาทำความรู้จักกัน ทุกๆวันเนี่ยไอเด็กนี่ก็จะชวนไปเล่นด้วยกันตลอดครับคุณผู้ชม จนวันหนึ่งเนี่ยไอเด็กนี่ก็ชักชวนเธอไปเล่นที่บ้าน ปู่ของรีเบคก้าเนี่ยก็ได้โทรตามฮะว่าหลานคอยอยู่ใส ด้วยความที่รีเบคก้าเนี่ยนอนแอ้งแม่งอยู่ครับปู่เนี่ยก็เลยต้องบอกว่าแล้วแต่แล้วแต่ช่างมัน พอพ่อของทอมมี่ออกไปเนี่ยรีเบคก้าก็ได้สปริงตัวเองขึ้นมา หลอกผู้ใหญ่ได้สำเร็จกูรู้นะพวกมึงเคยทำรีเบคก้าเนี่ยก็ดีใจสิครับในที่สุดกูก็ได้นอนบ้านผู้แล้ว yes พอรุ่งเช้ารีเบคก้าเนี่ยก็ตื่นมาเล่นปูไต่ปูไต่ไอ้ทอมฮะไอสัตว์เออเห็นแล้วจักกะจี้ทั้งสองคนเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้น แต่ความสุขเนี่ยก็กำลังจะสิ้นลงเพราะรีเบคก้าเนี่ยก็ได้บอกกับทอมว่า เธอจะไปอยู่โตเกียวกับแม่ครับทอมเนี่ยก็ช็อก cinema สิครับเอาอีดอกมาทำให้รักและจากไปทอมเนี่ยก็ต้องโชว์ความเป็นแมนสักหน่อยนึงครับก่อนที่มึงจะไปเนี่ยกูจับจูบแม่งเลย สาวน้อยรีเบคก้าเนี่ยก็ดุ้งสิครับเขินจัดทนไม่ไหวกูหนีแม่งเลย หลายวันผ่านไปเนี่ยทอมก็เกิดความคิดเจ๋งๆครับมีบางอย่างเนี่ยจะมอบให้กับรีเบคก้าก่อนที่เธอจะเดินทางไปเนี่ยสาวน้อยรีเบคก้าเนี่ยก็ตั้งตารอครับเมื่อไหร่มึงจะมาเนี่ยสุดท้ายทอมนะฮะก็ไม่ได้รักษาสัญญาไว้ได้ สิบสอง ปีผ่านไปรีเบคก้าเนี่ยก็ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เจอกันซะนานนมโตขึ้นเป็นกองรีเบคก้าเนี่ยไม่รีรอฮะดิ่งตรงไปตามหารักแท้ก็คือไอ้หนูทอมนั่นเองที่ไปฝากจูบเธอไว้ สุดท้ายเนี่ยก็เจอจนได้ เดี๋ยวนะไอ้ทอมมันเกิดอะไรขึ้นกับมึงเนี่ยตอนเป็นเด็กเนี่ยมึงหน้าตาโคตรน่ารัก ตอนกูดูกูคิดว่ามึงหน้าตาดีขนาดนี้แล้วโตมามึงจะขนาดไหนโตมหาพ่องเลยสัตว์ไอ้เชี่ยกูนึกว่าโยกเยกเชิญยิ้ม ปรากฏว่าทอมมี่เนี่ยก็มีเมียเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมดูสภาพเมียมันครับ เออแม่งสมกันดีเนาะรีเบคก้ากับทอมเนี่ยก็สนทนากันครับจนเมียไอ้ทอมเนี่ยหึงฮะสุดท้ายก็เลิกรากันไป หลังจากนั้นรีเบคก้ากับไอ้ทอมเนี่ยก็มานั่งคุยกันครับสักพักเนี่ยไม่รู้ไอ้ทอมมันเกิดบ้าอะไรขึ้นมาจู่ๆแม่งเปิดกระปูโชว์สาว และโดดลงเลซะงั้น และนี่ก็คือมิติใหม่แห่งการจีบสาวครับคุณผู้ชมลองไปทำกันได้นะฮะจะได้นอนคุกยาวต่อมาทั้งสองคนเนี่ยก็คบกันครับ และก็ถือโอกาสเนี่ยจะไปเที่ยวรอบโลกรีเบคก้าเนี่ยปวดปัสสาวะขึ้นมา เธอก็ขอตัวลงไปฉี่ครับกำลังจะดิ่งตรงไปฉี่แต่ไม่ทันฉี่ครับเพราะสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยก็เกิดขึ้น จังหวะที่ไอ้ทอมเนี่ยมันลงรถครับเสือกไม่ดูหน้าดูหลังเจอรถชนตายคาที่ครับคุณผู้ชม ความรู้สึกของรีเบคก้าเนี่ยก็เกินคำบรรยายครับผ่านไปหลายอาทิตย์สิ่งที่รีเบคก้าทำเนี่ยมีไม่กี่อย่างฮะไม่ดูรูปไอ้ทอมก็ไปหลุมศพมัน จนเธอเนี่ยขบคิดอยู่ตลอดเวลาว่ากูต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว สุดท้ายเธอเนี่ยก็ปิ๊งไอเดียเด็ดขึ้นมาโดยการจะทำโคลนนิ่งรีเบคก้าเนี่ยก็ได้ไปพูดคุยพ่อกับแม่ของทอมนะฮะแต่พ่อกับแม่ของทอมเองเนี่ยก็ปฏิเสธครับอีกทั้งเนี่ยยังสอนนางอีกว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาต้องยอมรับในสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยอยากให้เป็นแต่ว่ารีเบคก้าเองเนี่ยก็ระบายความรู้สึกตัวเองนะครับว่าเธอยังรับกับเรื่องนี้ไม่ได้เพราะเธอเนี่ยเคยจากทอมในวัยเด็กฮะแต่พอได้กลับมาเจอกันเนี่ยแม่งก็เสือกตายหนีครับคุณผู้ชมสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเองเนี่ยพ่อกับแม่ของทอมก็ยินยอมให้รีเบคก้าเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเพราะไม่ว่ายังไงเนี่ยพ่อกับแม่ของทอมเองเนี่ยก็ต้องจากไปแล้วครับไม่ได้จากตายนะฮะก็คือไปอยู่ที่อื่นรีเบคก้าเนี่ยก็ได้ทำการไปขุดหลุมศพไอ้ทอมขึ้นมาเพื่อที่จะเอา ดี เอ็น เอ เนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยให้กับหมอฮะผ่านไปหลายเดือนรีเบคก้าเนี่ยก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้นมาและก็คลอดลูกออกมาได้สำเร็จและแน่นอนชื่อของลูกเธอเนี่ยก็ได้ตั้งชื่อว่าทอมนั่นเองแล้วการเลี้ยงดูของรีเบคก้าเนี่ยก็เป็นทั้งแม่ฮะอีกความรู้สึกในในเนี่ยก็เป็นการรักใคร่ที่อธิบายได้ยากยิ่งครับคุณผู้ชมมันมีวันหนึ่งครับไฟท้ายรีเบคก้าถ้าไอ้ทอมเก่ายังอยู่นะแม่งคงจับสตาร์ทเข้าเกียร์โยกทั้งคืนเลยแบบนี้ลูกชายเธอเนี่ยก็ได้พาเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะครับซึ่งเพื่อนมันเนี่ยเป็นผู้ชายที่หน้าโคตรสวยครับคุณผู้ชมแต่ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรครับอ้าวแล้วมึงเล่าฉากนี้ทำไมพี่กูอยากให้มึงดูไฟท้ายอีรีเบคก้าเฉยๆจากนั้นพอมาถึงวันเกิดของทอมเนี่ยปรากฏว่าไม่มีใครมางานวันเกิดพี่แกเลยเพราะว่าคนแถวบ้านเนี่ยรู้ว่ารีเบคก้าเนี่ยมีลูกโดยการโคลนนิ่งพวกนั้นเนี่ยแม่งก็เลยเป็นฝ่ายต่อต้านครับไม่ให้ลูกตัวเองเนี่ยมาวุ่นวายกับไอ้ทอมฮะมันทำให้รีเบคก้าเนี่ยอารมณ์ขึ้นครับอะไรวะแค่อยู่แปดปีเนี่ยมึงจะอะไรกันนักกันหนากูจะอยู่ต่ออีกสองปีเนี่ยไม่ได้เรื่องไง รีเบคก้าบอกว่าห้ามเธอเนี่ยไปเล่นกับพวกแม่งโดยเด็ดขาดเพราะว่ามันเนี่ยคบไม่ได้จังหวะนี้ครับรีเบคก้าเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดความจริงอะไรนะฮะแต่ความจริงก็มีหนึ่งเดียวครับคือพวกมันเนี่ยเกลียดพวกเราในเมื่อสังคมรังเกียจเนี่ยเธอจึงได้ตัดสินใจพาลูกไปอยู่ที่บ้านเก่าที่ติดริมชายหาดอย่างโดดเดี่ยวครับคุณผู้ชมทั้งสองคนแม่ลูกเนี่ยก็ได้เล่นด้วยกันครับมันมีจังหวะนรกครับไอ้ทอมเนี่ยเผลอพลาดไปล้มทับแม่ตัวเองเกือบจะแลกแลคโตซาบอซิรัสกันทอมมันรู้สึกแปลกๆก็เลยลุกออกมาก่อนฮะผ่านไปหลายปีเนี่ยบักทอมก็ได้โตขึ้นมาเป็นไอ้โยกเยกเหมือนเดิมแต่ที่แปลกคืออีเรเบคก้ามึงจะไม่แก่เลยใช่ไหมให้ตายเถอะ costume อย่างน้อยเนี่ยมึงก็น่าจะย้อมผมให้มันงอกสักหน่อยนึงก็ยังได้ต่อมาไอ้ทอมเนี่ยก็ได้มีเมียเป็นที่เรียบร้อยฮะได้อยู่บ้านเดียวกันทั้งสองคนเนี่ยก็หยอกล้อเล่นกันครับรีเบคก้าเนี่ยก็ได้ดูอย่างห่างๆเกิดความหึงครับมันมีวันหนึ่งครับหิมะเนี่ยคือตกหนักมากรีเบคก้าเนี่ยก็ได้พรวดเข้าไปในห้องลูกชายตัวเองไปซุกบนที่นอนครับไอ้ทอมเนี่ยมันก็นึกว่าเมียตัวเองก็เลยจะไปเล่นจ้ำจี้มือเขือปอบแปะครับพอรู้ว่าเป็นแม่ตัวเองนะก็โต๊ะกระจายมันทำให้ความรู้สึกของไอ้ทอมเนี่ยเริ่มแปลกๆไปอีกแล้ว มันมีวันหนึ่งเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปอีกแม่กับลูกเนี่ยก็หยอกล้อเล่นกันไอ้ทอมเนี่ยก็ได้เอาตะข่ายไปคลุมหัวแม่ตัวเองมันก็ได้จังหวะไม่รู้เกิดความคิดส้นตีนอะไรขึ้นมาเอาหัวเนี่ยไปมุดเสื้อแม่ตัวเองซะงั้นด้วยความที่รีเบคก้าเนี่ยเธอมีจุดประสงค์เดิมอยู่แล้วก็เลยไม่ว่าอะไรเผลอปล่อยเสียงครางออกมาครับคุณผู้ชมมันทำให้ทอมเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแปลกๆสะสมเข้าไปเรื่อยหลังจากนั้นพ่อกับแม่ของไอ้ทอมไอ้ทอมที่โดนรถชนตายนะฮะพ่อกับแม่เขาเนี่ยก็ได้มาที่ชายหาดทั้งสองคนได้เห็นหน้าไอ้ทอมเนี่ยก็เกิดความอึ้งอย่างรุนแรงครับเพราะว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนลูกชายตัวเองมากมันทำให้ทอมเนี่ยตังหงิดใจครับเลยพยายามถามแม่ตัวเองว่าทั้งสองคนนั้นเป็นใครแต่ว่ารีเบคก้าเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรครับมันทำให้ทอมเนี่ยเกิดอารมณ์โทสะโวยวายฮะเมียไอ้ทอมเนี่ยทนอยู่ไม่ได้เลยจากบ้านนี้ไปไอ้ทอมมันก็เลยกักขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำไม่ได้ติดโควิดนะครับแค่อยากรู้เฉยๆว่าสองแก่นั้นคือใครตรงนี้ผมเข้าไม่ถึงนะฮะมันไม่รู้ว่ามันสมเหตุสมผลตรงไหนการที่จะเปิดเผยความลับทั้งหมดของเรื่องเนี่ยจะใช้เหตุผลนี้จริงๆหรือและแม่งก็ใช้เหตุผลนี้จริงๆครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นรีเบคก้าเนี่ยก็ได้เอาโน้ตบุ๊กให้ลูกชายตัวเองดูคือในนั้นเนี่ยก็จะมีรูปไอ้ทอมนะครับผัวเก่าแกที่ตายไปแล้วก็รูปครอบครัวของไอ้ทอมนั่นเองไอ้ทอมโคลนนิ่งเนี่ยก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดพี่แกเนี่ยรับไม่ได้ครับอาละวาดบีบคอแม่ตัวเองแล้วก็ทุ่มลงกับเตียงฮะจังหวะนี้เนี่ยบักทอมมันสับสนไปหมดไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครพ่อเป็นใครแม่เป็นใครและตัวเองเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรคำถามมากมายเนี่ยมันอยู่ในหัวไอ้ทอมโคลนนิ่งครับว่าเขาเนี่ยจะเกิดมาทำไมกันแน่มันก็ต่อว่าแม่มันใหญ่ครับทำไมเนี่ยต้องทำให้เขาเกิดมาเพียงเพราะว่ามาแทนที่สามีตัวเองและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแม่ให้ความรักผมแบบไหนกันแน่มันก็เลยถามแม่ตัวเองว่าแม่ต้องการแบบนี้ใช่ไหมไอ้ทอมมันก็ได้จับแม่ตัวเองสตาร์ทเกียร์โยกแม่งยันหว่างครับคุณผู้ชมพอรุ่งเช้าไอ้ทอมมันก็ได้ล่ำลาแม่ตัวเองและก็จากไปนะฮะรีเบคก้าเนี่ยก็ได้แต่นั่งขบคิดเรื่องราวที่ผ่านมาได้แต่ถามตัวเองสั้นๆว่ากูทำอะไรลงไปและนี่ก็คือมหากาพย์ Womb เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมหากาพย์ Stepmom ฮะจริงๆอีภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะผิดศีลธรรมอย่างยิ่งก็เลยไม่ได้ถูกฉายในหลายๆประเทศนะครับแต่อันที่จริงเนี่ยผู้กำกับเขาก็คงสื่อสารอะไรบางอย่างเป็นการสะท้อนสังคมในปัจจุบันนั่นเองถ้าเกิดว่ามันมีข้อมูลตกหล่นยังไงเนี่ยผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับและท้ายที่สุดหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้มันหมดทุกอย่างและอย่าลืมกันนะครับ มหาบทกวี